22 ธันวาคม พุทธศักราช 2 กราบขอบพระคุณทุกท่านที่กรุณาอบรมเชิงปฏิบัติการชุดปฏิบัติการประจำนครนายกของพวกเราค่ะ โอกาส
เป็นอย่างสูง ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในการประกาศเจตนารมณ์รวมพลังชุดปฏิบัติการประจำตำบล เป็นพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติด รัฐบาลโดยการนำของพระท่านนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร
และการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ ชุดปฏิบัติการประจำตำบล ในการเสริมสร้างหมู่บ้านชุมชนเข้มแข็งในวันนี้ดินเพื่อเอาชนะยาเสพติดประจำอำเภอนั้นได้รับทราบบทบาท ซึ่งมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้รวมเอาพลังของแผ่นดิน จะเห็นได้ว่ารัฐบาลชุดนี้ ให้ความสำคัญ กับ